การวิ่งคอร์ดก็จะเป็นปึ๊บก้าว เข้ากลางแล้วก็ก้าวหนึ่งทีทุกๆครั้งไม่ว่าจะไปมุมไหนก็จะกลับมาอยู่ตรงกลางก่อนเสมอเพื่อที่จะพร้อมสำหรับไปจุดต่อไปใช่คือเน้นให้ใช่ให้มือเราแตะถึงกรวยทุกลูกเหมือนเราไปถึงลูกทุกลูกจริงๆใช่ปึ๊บ
ดื่มไมโลทุกวัน
เป็นยังไงบ้างคะกับ 4 EP ที่ผ่านมากับการฝึกพื้นฐานกีฬาแบดมินตันน้องข้าวแกงสนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
โอเคพอเราเริ่มยืนตีได้แล้วต่อไปเราจะมาฝึกการยืนเฉยๆแล้วก็คุมพื้นที่คอร์ตให้มันดีขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็ ต่อไปเราจะต้องออกแรงกันเยอะและเพราะว่าการ warm up ของเราก็จะเป็นการวอร์มวิ่งแล้วก็การคุมพื้นที่การใช้ขาค่อนข้างเยอะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นไปวอร์มกันเลยค่ะ สำหรับการ warm up ในวันนี้นะคะสิ่งที่พี่คิมจะเน้นเลยก็คือจะเป็นการ warm up ขาค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับ ฟุตเวิร์ค เรามาเริ่มท่าที่1กันเลยค่ะ ท่าที่1ก็จะเป็นสไลด์เราจะสไลด์ไป แล้วก็สไลด์กลับ ทำอย่างนี้ประมาณ3รอบ หรือว่าจนกว่าจะรู้สึกว่าอบอุ่นแล้ว ค่ะ แล้วก็ท่าที่2ก็จะเป็นการยืดเหยียดต้นขาเพราะว่าเราจะต้องย่อเยอะ ก็คือท่าที่จะให้ทำก็คือก้าวขามายาวๆแล้วก็ย่อลงไป ใช้มือขวาข้างเดียวกับที่ก้าวมายาวๆพยายามให้ศอกแตะพื้นให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าแตะไม่ได้ไม่เป็นไรเราจะรู้สึกว่าตึงต้นขา แล้วก็เปิดแขนให้ได้มากที่สุด แล้วก็กลับมาใหม่ 2 3 4 5 เราจะทำอย่างนี้ประมาณ10 ครั้งแล้วเราก็จะเปลี่ยนข้างเป็นข้างซ้ายลองทำข้างซ้ายสัก 2-3 ทีก่อน 1 2 3 โอเคค่ะ ท่าที่ 3 ของเราก็จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อขาโดยใช้ลูกบอล2ลูก แต่ว่าพี่ครีมจะเป็นคนโยนบอลให้ ส่วนน้องข้าวแกงก็จะ รับบอลที่พี่ครีมโยนให้ จังหวะก็จะเป็นประมาณเหมือนเราก้าวไปรับลูกข้างหน้า ประมาณนี้กึ๊บ ขวา กลาง ซ้าย โอเคนะคะ ประมาณ 10 ลูก 2-3 เซตค่ะ ฮึบ โอเค เยี่ยม โอเค สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของการใช้ฟุตเวิร์กเป็นการคุมพื้นที่ของสนามแบดค่ะ โดยแบบฝึกในวันนี้พี่คิมก็คิดมาแล้ว เราจะใช้กรวยทั้งหมด 7 อัน ตั้งตามจุดเป็นมุมข้างหน้า 1 จุด 2 มุมค่ะ ด้านโฟร์แฮนด์กับแบ็คแฮนด์แล้วก็ด้านข้าง ทั้งสองข้างทั้งโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์ด้วย แล้วก็ อีก 2 อันจะเป็น 2 มุมหลังค่ะ ทางด้านแบ็คแฮนด์ แล้วก็โฟร์แฮนด์ ส่วนอันสุดท้ายพี่คิมจะเอาวางไว้ตรงกลาง ให้เหมือนกับว่าเรายืนอยู่ตรง center ของคอร์ตเพื่อพร้อมที่จะก้าวไปรับลูกในทุกๆจุด ที่ปกติเราจะตีแบดก็จะมีข้างหน้าตรงกลาง แล้วก็ข้างหลังก็จะมีทั้งหมด 6 จุดค่ะ ซึ่งจุดที่พี่คิม mark เอาไว้เนี่ยก็แล้วแต่น้องๆนะคะที่บ้านว่าถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่เยอะเราอาจจะใช้ระยะไกลหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ไม่มากก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่าเราสามารถก้าวแค่ก้าวเดียวก้าวสั้นๆ ก็ได้ แต่ว่ายังยึดหลักให้มันเป็น basic ของกีฬาแบดมินตันค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีพื้นที่ประมาณนี้ก็จะวิ่งได้ประมาณ1ก้าว การวิ่งคอร์ตก็จะเป็นปุ๊บก้าว เข้ากลาง แล้วก็ก้าวหนึ่งที ก้าวหนึ่งทีไปแตะข้างๆ อีกหนึ่งทีแตะ และอีกหนึ่งทีไปข้างหลัง แล้วก็มารอตรงกลาง ทุกๆ ครั้งไม่ว่าจะไปมุมไหนก็จะกลับมาอยู่ตรงกลางก่อนเสมอ เพื่อที่จะพร้อมสำหรับไปจุดต่อไป ตอนแรกๆอาจจะทำไม่ต้องเร็วมากก็ได้ค่ะ แต่ว่าเอาให้ขารู้สึกมั่นคง แล้วก็ก้าวถูกจังหวะ ถ้าคนถนัดขวา ขาขวาจะเป็นขาที่รับน้ำหนัก แต่ถ้าเป็นคนถนัดซ้ายขาซ้ายจะเป็นขาที่รับน้ำหนักค่ะ น้องข้าวแกงลองฝึกดูนะคะ ใช่ คือเน้นให้ใช่ให้มือเราแตะถึงกรวยทุกลูก เหมือนเราไปถึงลูกทุกลูกจริงๆ ใช่ปึ๊บ ใช่ ตอนแรกเราอาจจะยังไม่เน้นเรื่องความเร็ว แต่ว่าเน้นในเรื่องของสเต็ปขาที่ก้าวไปถูกจังหวะแล้วก็ถูกต้อง แบดมินตันเป็นกีฬาที่มีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความคล่องแคล่วว่องไวเป็นสิ่งสำคัญ จะทำให้เราสามารถวิ่งไปถึงทุกลูกที่คู่ต่อสู้ตีมาได้ และสามารถสร้างความได้เปรียบได้มากขึ้น เป็นไงบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้ พี่ไม่รู้ได้ยินเสียงโรงงานที่ไหนดัง หนูหอบหรือเปล่าอ๋อหนูหอบนะ โอเค แต่วันนี้มี challenge มันกว่าเดิมแน่นอน เตรียมต้นขาไว้ได้เลย ก็คือพี่ครีมมีลูกแบดอยู่ทั้งหมด 6 ลูกนะคะ challenge วันนี้ก็คือจะให้น้องข้าวแกงอะเอาลูกแบดที่พี่ครีมวางไว้ตรงจุดศูนย์กลางอย่างเงี้ย เอาลูกแบดไปวางไว้ที่กรวย ให้ครบทุกกรวยทั้ง 6 กรวย แล้วก็เข้ามาจบตรงนี้ปุ๊บเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจ แต่พี่ครีมจะให้น้องข้าวแกงแล้วก็น้องๆทางบ้านนะคะ ส่งคลิปอัดคลิปมาว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งความเร็วในเกมนี้ โอเคป่ะ โอเค พร้อมแล้ว เริ่ม เยี่ยม ฮึบ ฮึบ อีก2ลูก อีก2ลูก ฮึบ อีก2ลูก อีก2ลูก อย่าลืมกลับมากลับมา กลับมา เรียบร้อยไปแล้วค่ะ น้องข้าวแกงวันนี้เป็นเจ้าแห่งความเร็วที่ 12.47 วินาทีค่ะ ตอนนี้น้องๆทางบ้านนะคะ อย่าลืมส่งคลิปมาให้เราดูนะคะ อย่าลืมนะ ห้ามตัดต่อด้วย
ฝากติดตามรายการฝึกกีฬาที่บ้านกับไมโลด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
เจอกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย